สวัสดีครับ ผมทนายไอทีนะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กระทรวงเกษตรเคาะแล้วแจกเกษตรกร ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือน วงเงิน หนึ่งจุดสามห้า แสนล้าน โอนผ่านบัญชีธกส เตรียมเสนอคกก.ผู้ได้รับผลกระทบโควิด ยี่สิบสาม เมษายน วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน นายอนันต์ สุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าเตรียมเสนอมาตรการเยียวยาเกษตรกรตามจำนวนทะเบียนเกษตรกร ที่ลงทะเบียนไว้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จำนวน เก้า ล้านทะเบียนเกษตรกร วงเงิน ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือนหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อทะเบียนเกษตรกร โดยเตรียมเสนอต่อคณะกรรมการกำกับดูแล ผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่มีปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธาน ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ ซึ่งมาตรการเยียวยาเกษตรกรคาดว่าจะใช้เงินประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านบาท ผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สำหรับการลงทะเบียนขอรับการเยียวยาผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน มีการระบุว่าผู้ที่ลงทะเบียนมากกว่า สิบ ล้านคนเป็นเกษตรกร ดังนั้นการหารือกับคณะกรรมการเมื่อสัปดาห์ก่อน ได้ชี้แจงระบบการลงทะเบียนเกษตรกร ว่าการลงทะเบียนผู้ที่เป็นเจ้าของทะเบียนได้ลงชื่อลูกหลานเข้าไปด้วย ทำให้ใน สิบ ล้านคน ระบบ เอ ไอ ระบุว่ามีอาชีพเกษตรกร แต่ในจำนวนนั้นมีประมาณ สามถึงสี่ ล้านคนเท่านั้นที่เป็นเจ้าของทะเบียน เพื่อที่กระทรวงเกษตรจะช่วยเหลือเอง ดังนั้นอีกประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านคนหากมีการอุทธรณ์หรือกระทรวงการคลังให้ทบทวนสิทธิ์ กลุ่มนี้ต้องได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาทต่อเดือน ที่ผ่านมามีการมองว่าภาคเกษตรไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แต่เมื่อประกาศพระราชกำหนดฉุกเฉิน กิจกรรมทุกอย่างหยุดชะงักลง การเก็บเกี่ยวทำไม่ได้ การนำผลผลิตออกขายเป็นไปได้ด้วยความยากลำบาก หากพิจารณาโดยลึกๆแล้วจะเห็นว่าเกษตรกรเป็นกลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนอยู่แล้ว หากไม่ได้รับการช่วยเหลือเลยก็จะไม่เป็นธรรมเมื่อเทียบกับอาชีพกลุ่มอื่น ทั้งนี้มีเกษตรกรบางกลุ่ม ที่ไปขึ้นทะเบียนในโครงการเราไม่ทิ้งกัน แล้วถูกดีดออกจากบัญชีการช่วยเหลือนั้น กระทรวงเกษตรชี้แจงกับคณะกรรมการว่าควรเปิดโอกาสเกษตรกรที่เป็นสมาชิกของครัวเรือน ให้อุทธรณ์และรับเงิน ห้าพัน บาทดังกล่าว ในกรณีที่เกษตรกรกลุ่มนี้ได้ประกอบอาชีพค้าขายหรือขับแท็กซี่จริง ต่อไปนี้การช่วยเหลือของกระทรวงเกษตร ในมาตรการดังกล่าวจะช่วยตามรายทะเบียนที่มีประมาณ เก้าถึงสิบ ล้านทะเบียนเท่านั้น ไม่นับเป็นราย ซึ่งจะมีมากกว่า สิบหกถึงสิบเจ็ด ล้านราย แบ่งเป็นที่ขึ้นกับกรมส่งเสริมการเกษตร หกจุดหนึ่ง ล้านทะเบียน ประมงไม่เกิน หนึ่ง ล้านทะเบียน ปศุสัตว์ สาม ล้านทะเบียน ซึ่งจะอัปเดตทุกรอบการผลิต นายอนันต์กล่าวว่าการช่วยเหลือดังกล่าวเป็นภาวะที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า เท่านั้น ไม่เกี่ยวกับการประกันรายได้เกษตรกร ทั้งชาวสวนปาล์ม ยาง ข้าว มันสำปะหลัง ซึ่งยังเดินหน้าตามการประกันรายได้ต่อไป นอกจากนี้เกษตรกรอาจได้รับมาตรการฟื้นฟูเพิ่ม ในกรณีที่ผลผลิตได้รับความเสียหายจากภัยธรรมชาติและอื่นๆ ที่เป็นมาตรการช่วยเหลือปกติตามสถานการณ์ เงินตามโครงการนี้นะครับ เป็นเงินช่วยเหลือจากผลกระทบโควิด สิบเก้า นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับโครงการอื่นที่ท่านได้รับความช่วยเหลืออยู่นะครับ อย่างเช่น เกี่ยวกับการประกันรายได้เกษตรกร หรือเกี่ยวกับเยียวยาความเสียหายอื่นๆนะครับ จากภัยแล้ง จากน้ำท่วม พวกนั้นท่านก็มีสิทธิ์ได้รับอีกเช่นกันนะครับ ถ้าชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับ วันนี้ผมทนายไอทีก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ